มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่องส่องผีขอโทษ ลบคลิปแล้ว เตรียมทำบางอย่าง มอบแม่ย่าโม ย่าบุญเหลือค่ะ เรนนี่ก็คนโคราชไม่กล้าลบหลู่ เจมส์สราวุธหนึ่งในพิธีกรโพสต์ในนามช่องส่องผี ขอโทษหลังกระแสรุนแรง ปมจับจ้วงย่าโม และย่าบุญเหลือ โดยชาวโคราชจี้บวยแล้วก็เรนนี่ต้องมาขอโทษ ว่าสวัสดีวันเสาร์ครับ พวกเรายังคงยืนหยัดที่จะมุ่งมั่นทำความดีกันต่อไป พวกเราให้อภัยแล้วก็ขออโหสิกรรมให้กับทุกความคิดเห็น ที่คิดต่างและด่าทอพวกเราด้วยถ้อยคำที่อันไม่สุภาพ คนส่วนมากวิจารณ์เราโดยที่ยังไม่เคยชมรายการของเราเลย ตัดสินจากเราจากคลิปสั้นๆที่ตัดมาให้ดู ส่วนใครที่เรายังบกพร่อง เราน้อมรับ และเราก็ได้แก้ไขไปแล้ว อย่างคลิปท่านย่าโม เราได้ตัดส่วนสั้นๆที่พูดถึงท่านย่าบุญเหลือที่ทำให้พี่น้องชาวโคราชบางส่วน ไม่สบายใจออกไป ผมอยากขอร้องให้พี่น้องชาวโคราช ได้ไปดูคลิปเต็มๆ จะทราบได้ถึงเจตนารมณ์ที่เราเคารพรักเทิดทูน คุณย่าโมว่าจริงหรือไม่ เราได้บันทึกเทปทำรายการที่โคราช เพราะจังหวัดนครราชสีมานี้เป็นบ้านเกิดของอาจารย์เรนนี่ ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันในกรณีที่มีงานศึกษาเอาข้อมูลมาจากประเทศเพื่อนบ้าน และสรุปว่าย่าโมไม่มีจริง และนอกจากนี้ยังมีดราม่าคนตัดต่อภาพท่านย่าโม ที่ไม่เหมาะสมออกมาในช่วงปลายเดือนมกราคม สองห้าหกสาม ผมได้ถามอาจารย์เรนนี่ว่า เรนนี่เป็นคนโคราช อาจารย์เรนนี่เคยเห็นท่านไหม อาจารย์เรนนี่บอกว่ามีจริงค่ะพี่ๆ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก และมีเมตตามากๆด้วย พวกเราไปถ่ายรายการและไปกราบท่านกันไหม คนอื่นๆ เด็กรุ่นใหม่จะได้รู้ และจะได้ไม่กล้าไปลบหลู่ท่านอีก อาจารย์เรนนี่เป็นคนโคราช รักและศรัทธาในท่านย่าโม เฉกเช่นกับลูกหลานชาวโคราชทุกคน จนเป็นที่มาของการบันทึกเทปรายการในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนวันนั้นมีครอบครัวช่องส่องผีได้มากราบท่านย่าโมจำนวนมากพร้อมกับทีมงาน พวกเราได้ร่วมถวายเครื่องเซ่นสักการะแก่ท่านย่าโม มีการอุทิศบุญให้แก่ดวงวิญญาณชาวโคราชที่เสียสละ เพื่อบ้านเมือง วันถัดมานะคะ เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ซึ่งหลายคนเป็นห่วงและได้โทรถามว่าเราได้กลับมาหรือยัง ใดๆก็ตามสิ่งที่นำเสนอเราตั้งใจทำเพื่อเป็นธรรมทาน ตั้งใจทำเพื่อเชิดชูวีรกรรมของท่านจริงๆ ส่วนที่ขัดกับประวัติของย่าบุญเหลือที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรา เราได้ลบออกไปแล้ว พร้อมกับความรับผิดชอบที่พี่บ๊วยทำก็คือ ขอถอดรายการจากช่องแปดและได้กล่าวกราบขออภัยพี่น้องชาวโคราชไปเบื้องต้นแล้ว นอกจากนี้ทางรายการจะมีความตั้งใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อถวายมอบแด่ท่านย่าโมและท่านย่าบุญเหลือ ซึ่งพี่บ๊วยกำลังประสานงานอยู่ และจะนำเรียนแก่ทุกท่าน เพื่อทราบต่อไปนะครับ รักครอบครัวช่องส่องผี และนี่คือข้อความที่รายการช่องส่องผีได้โพสต์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ